รถเข้าใหม่สไตล์ครอบครัวค่ะลูกค้ากับคันนี้เลย Honda ซี อาร์ วี ค่ะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วยออกใหม่ป้ายแดงประมาณหนึ่งล้านแปดแสนวันนี้ราคาเหลือแค่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเป็นรถ เอส ยู วี เครื่องดีเซลนะคะอยากดูเป็น ซี อาร์ วี นะคะผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นกลางๆเท่านั้นนะคะฝากกดไลค์กดใจกดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวแพมพามาดูรายละเอียดรีวิวกันรอบคัน ที่ไฟหน้าเลยนะคะตัวนี้ไฟหน้าเป็นไฟตา Full แอล อี ดี ค่ะลูกค้ามาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะถัดลงมานะคะไฟตัดหมอกก็เป็นตัว แอล อี ดี มาให้แล้วเช่นกัน ตัวนี้ครบเครื่องเรื่องไฟกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ ทางด้านหน้าค่ะตัวนี้แนวนอนนะคะรับลมพร้อมระบายความร้อนนะคะ ตัวสายคาดตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับสีโครเมียมตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะคะโลโก้ Honda สวยๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะด้านหน้าดูตัดกันลงตัวมากๆนะคะ ล้อแม็กอลลอยสี two-tone ค่ะลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมจากทางโรงงานเลยนะคะตัวนี้ล้อแม็กให้มาเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะคะแม็กใหม่ยางใหม่จัดให้เลยสำหรับลูกค้าที่กดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้ รถค่ะรับประกันเลยนะคะสีไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอนนะคะตัวนี้ซันรูฟไฟฟ้ามาเฉพาะให้เฉพาะรุ่นตัวท็อปเท่านั้นนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะตัวนี้ปรับไฟฟ้าให้แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะคะกุญแจ smart keyless ค่ะ ที่จับมือก็เป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ประตูฝั่งคนขับค่ะลูกค้าสามารถปรับกระจกได้ทั้งสี่บานเลยนะคะเซตระดับเบาะได้นะคะที่เปิดสีโครเมียมแบบนี้นะคะมาพร้อมกับที่วางแก้วโทน สีดำนะคะคาดกับลายไม้มาแบบนี้เลย เบาะคนขับนะคะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะตัวนี้ภายในห้องผู้โดยสารตัวเบาะให้มาเป็นเบาะหนังเจ็ดที่นั่งนะคะเบาะหนังเจ็ดที่นั่งทั้งคันเลยนะคะตัวเบาะให้มาเป็นเบาะสามแถวนะคะสามารถพับระดับเก็บของ และสามารถบรรจุคนได้ถึงเจ็ดคนเลย ระบบ Push Start ค่ะคันนี้หน้าจอนะคะให้มาเป็นหน้าจอมาตรวัดสีแบบนี้เลยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะคะรับประกันเลยไม่มีปรับไมล์ไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงกดรับสายโทรออกจากบนพวงมาลัยหน้าจอได้เลยพวงมาลัยให้มาเป็นพวงมาลัยหนังค่ะมาพร้อมกับโลโก้ Honda แบบนี้เลย หน้าจอรองรับ Apple CarPlay ค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเชื่อม บลูทูธนะคะลูกค้าหรือตัว Apple CarPlay วิทยุ เอฟ เอ็ม สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ Air Auto คู่ดูโอมาแบบนี้เลยนะคะ เกียร์อัตโนมัติปรับได้ เก้า สปีดค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ และก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยสำหรับคันนี้นะคะ สามารถเลือกโหมดเป็น Econ นะคะรักโลกแล้วก็ประหยัดพลังงานได้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีที่ชาร์จ wireless มาให้นะคะ พาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี สอง จุดแบบนี้เลยนะคะ ที่วางของแล้วก็ที่พิงข้างสำหรับคนขับด้วยนะคะ มีที่เก็บของเพิ่มเติมตรงนี้อีก ด้านหน้าค่ะ ออกแบบดีไซน์มาเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า piano black นะคะ ถัดลงมาก็จะมีลายไม้ตัดกันดูลงตัวหรูหรามากๆเลย ซันรูฟเปิดด้วยระบบไฟฟ้า panoramic นะคะ ลูกค้าสามารถกดปุ่มตรงนี้เลื่อนเปิดได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเบาะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะ เบาะแถวสองสามารถพับเก็บเป็นระดับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะคะ หรือว่าถ้านั่งนะแอร์ด้านหลังก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มีที่จับด้านหลังมาให้คู่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟหลังแอร์หลังแบบนี้เลย หากต้องการพับเบาะค่ะลูกค้าแค่ดึงตรงนี้นะคะ และก็พับเบาะลงไปนะคะ ลูกค้า ก็สามารถปรับระดับของตัวเบาะได้เลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ สามารถดึงขึ้นไปนะคะ เพื่อนั่งรองรับผู้โดยสารด้านหลังได้อีก แบบนี้เลยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับ เอส ยู วี คันนี้ ไฟหลังค่ะลูกค้ามาพร้อมกับระบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟดวงที่สามด้วยนะคะ ด้านหลังคาดด้วยโลโก้ Honda แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ ซี อาร์ วี เอ ดับเบิลยู ดี นะคะ ประตูด้านหลังนะคะ ปรับอัตโนมัติเปิดไฟฟ้าได้เลย นี่นะคะ สามารถเก็บของเก็บสัมภาระตรงนี้ได้อีกนะคะ กว้างมากๆเลย เป็น เจ็ด เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่กว้างมากๆนะคะ เวลาปิดเราก็กดปิดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ถังฝาน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ถือว่าเป็น เอส ยู วี เครื่องดีเซลที่ประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆ อัตราสิ้นเปลืองของคันนี้นะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลลิตรเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะขับในเมืองนะคะลูกค้าหรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดบอกเลยนะว่าคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ระดับน้ำมันนะคะ หรือว่าประหยัดในส่วนของพื้นที่การเดินทางนะคะ นั่งสะดวกสบายได้เลย จบครบในคันเดียวเลย และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเป็น เอส ยู วี เครื่องดีเซลแบบนี้นะคะ ออกใหม่ป้ายแดงประมาณหนึ่งล้านแปดแสนวันนี้ราคาเหลือแค่หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น ออกรถใช้แค่แบงค์สิบใบเดียวค่ะลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด และสำหรับใครนะคะที่มีบัตรเครดิตนะมาเซ็นเช้าสามารถรับรถกลับเย็นได้เลยนะคะ วันนี้ออกรถแค่สิบ บาทผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองตลอดสัญญานะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หรือคลิปหน้าอยากชมรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลย บ้านเขียวของเรานะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ จะเป็นแอดห้าสามตัว และก็ บี หนึ่งตัวนะคะ